สวัสดีค่ะ พี่โอ๊ตเปลี่ยนไป
เอ้า
พี่โอ๊ตเปลี่ยนไปนะ พี่โอ๊ตได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ก็
ลูกค้ามา สัญญาณไปพอดี
ใช
นะครับ
่
มาเริ่มกันใหม่นะฮะ
ค่ะ มาเริ่มกันใหม่ ยาวครึ่งชั่วโมง เมื่อสักครู่นี้ไปดูอะไรกันมาบ้างแล้ว
ไปดูอันติดมา
ค่ะ
แน่นอน กลางอะไรประมาณนี้
อ๋อ แล้วนี่เราจะกระบะต่อเลย
นะ เดี๋ยวโซโล เป็น
เก่ง ค่ะ
เล็กมานะครับ
แคมรี่
แคมรี่ 2G นะปี
ค่ะ
คันนี้ 600,000 บาทเท่านั้น
โอ้ราคาดี
นะ ใช่
มีอยู่สอง
รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ มารุ่นปกติคือมันเป็นเกียร์ถุง
อ๋อ
อาจจะไม่เข้าใจครับว่า
ป้าเกียร์ถุงเป็นยัง
มีเกียร์ถุงมีเกียร์แบบว่าขั้นบันไดธรรมดาลูก เนี่ยหาตัวถุงนะก็มีเข้ามา2คัน
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไงคะเกียร์ถุงเกียร์ขั้นบันได
เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวท็อปของ 2.0G ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นพวก cruise control หรือไม่ก็เป็นตัวที่เป็นแอร์แบ็ก
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเป็นตัว 2.0G ธรรมดาของ ลูกคู่นะ ถ้าเป็นตัวเกียร์ถุงเนี่ยมันจะมี7ลูก รอบตัวรถเลย้นะ
โอ อย่างนี้นี่เองนะคะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องนะครับสวัสดีพี่บัญชัยครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ก็ สวัสดีค่ะพี่วันชัย
ก็แคมรี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็น premium car เก่งระดับผู้บริหารนะครับ สร้างตัวรถเนี่ยบอกว่าไซส์ใหญ่
ใหญ่โต ค่ะ
นะนั่งสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านหน้าหรือเบาะด้านหลัง
แล้วชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมความแคมรี่ของเขาอะตัว เนี่ยมันมีช่องให้เรายื่นมือแม่นาคเข้าไปได้ด้วยอะพี่ใหญ่
ยื่นมือแม่นาคเหรอ
ยื่นมือแม่นาคเข้าไปหยิบของสัมภาระด้านหลังได้เลยนะดู
อ่ะตามนั้นเลยนะมือแม่นาคนะครับ
<laughs> มือแม่นาค
ก็ตัวนี้ บอกว่าลูกค้าไหนที่บดนั่งรถแล้วปวดหลังเนี่ย แคมรี่เนี่ยเป็นรถที่ตอบโจทย์ที่สุดนะ เพราะว่านิ่ม เป็นรถที่นิ่มมากนะตกหลุม แทบ เลย
เรียกว่าช่วงล่างเขาแน่
ช่วงล่างเขานิ่มเขาดีนะ
แน่นเลย ค่ะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เรื่องจริง
แต่สัมผัสจากตัวเองแล้ว
ใช
นะหรือว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ย
่
เคย เนี่ยน่าจะ
ค่ะ
นะว่าตัว body ของตัว Toyota Camry เนี่ย เป็นรถที่ ไม่พูดอย่างนั้นได้ไหมแต่ว่ารถแบบ งานอะไรใหญ่อะไร
ก็คือ premium car นั่นแหละนะ premium car คันหนึ่ง
ก็ประมาณนั้นเลย
เรียกว่า
คู่แข่ง
หรูหรา
Accord เนี่ยมันจะดู หรู นะส่วนแคมรี่เนี่ยจะเป็นหรูหราว่า
ผู้ใหญ่
คลาสนี้ นะครับ จริงๆแล้วรุ่นเนี้ย Gen 9 Gen 8เนี่ย
อ่าฮะ
รุ่น รี่ตัวนี้
อ๋
นะก็ตัว Gen 9เรามี
อ
อยู่สาขา2เฉยๆนะแต่
ค่ะ เรามีทั้ง Gen 8 Gen 9เลย
ใช่นะครับ
ตอน เป็นปี2ราคาเท่าไหร่คะ
465,000 เท่านั้น
โอ้จริงเหรอผ่อนอยู่ที่ 9,000 เท่านั้น
9,000 บาท นะคันนี้ไม่แค่ 140,000 โลเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะสี ออปชั่นเขา นะออปชั่นด้านในเนี่ยแทบไม่ต่าง
ค่ะ
เป็นพี่น้องกัน
เป็นคู่แข่งสูสี
เป็นคู่แข่งเป็นคู่แข่ง
กันมาเลย
เป็นแบบว่าไม้เมื่อไม้
อ่
นะฝั่งนู้นออกฝั่งนี้ก็ต้องออกสู้เขานะ
า ใช่
Accord เนี่ยจะเป็นแบบนิดนึง
ค่ะ
ว่าหรูหราแบบว่า ไหม
อ่า
นะประมาณนั้นนะครับ
วัยรุ่นขึ้นมานิดนึงทันสมัยขึ้นมาหน่อย
ประมาณนั้นเลยเพราะว่า ตัว ถ้าในเรื่องของร่างเนี่ยมันจะกระด้าง
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
ตรงล้อและ
ค่ะ
ของ Accord เนี่ยมันยางแก้มเตี้ยทรงสปอร์ตล้อแม็กขอบ17ขึ้นไป
นะ อืม
นะอย่างที่เราเห็นเลยนะครับส่วน จะเป็นขอบ16นะครับเป็นขอบ16ตัวยางอ่ะมันจะเป็นยางแก้มใหญ่ปกติเขาเน้นในเรื่องของความนิ่มนวล
อ๋อมันก็เลยทำให้เรา
อันนั้นนะครับแต่
ขึ้น
Accord เนี่ยเขาชอบในแนวประมาณว่าเกาะถนนดี แก้มเตี้ยข้อดีมันว่าเวลาเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ยึดเกาะดีนั่นเองนะความต่าง
ประมาณคือเป็นรถที่ ไม่ค่อยมีปัญหา
นิ่งๆเลย
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลย
ค่ะ ภายใน ค่ะ
นิดนึงครับเมื่อกี้ในหนังเหมือนกัน
ใช่ค่ะด้านในเบาะหนังสีเบจ
คันนี้ สีเหมือนกันแต่ว่าของ Honda จะมีอย่างหนึ่งถ้ารถเป็นสีขาวเนี่ยภายในจะเป็นสีดำ
อืแต่ถ้ารถเป็นสีดำ
ข้างในเป็นสีเบจ
อ่า
นะครับประมาณนั้นนะครับ
ก็เพิ่มความสว่างนะคะเพิ่มความดูสุภาพ
ใช่นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็น
สะอาดน่าใช้
ใช่ตัวนี้เป็น Gen 8 ก็จริงแต่ว่าออปชั่นเนี่ยก็ถือว่าไม่แพ้นะ
ค่ะ
ไม่แพ้นะอาจจะมีบางชิ้นส่วนที่มันแบบมันดูเก่ากว่านิดนึง
แต่ก็ได้หน้าจอเหมือนกันนะ
แต่ก็ได้หน้าจอเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว
อ่า
Accord Gen 9 ตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแถวนี้เลย
อ๋อ
มันจะดูล้ำสมัยกว่านะครับแต่พวกตกแต่งลายไม้ม่านหลังไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ มีให้อยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้
เป็นเบาะ ใช่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้
ปรับกันไปเลย 8ทิศทาง
นะฮะ
ด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังสัมภาระดูไหมคะเดี๋ยวเปิดให้ดูสักนิดนึง
ดูหน่อยก็ได้นะครับ อันนั้นมันฝาถังน้ำมันลูก
อ่ะ <laughs> เปิดให้ทั่วไปหมด
นะด้านหลังนะครับเอ้ยตัวนี้มันก็ทำมือแม่นาคได้นะ
เออก็เห็นไหมบอกแล้วว่าภายในเราเนี่ยไม่แพ้กันเป็นคู่แข่งสูสีกันมาเลย
มือ ถูกต้องนะครับ
คันนี้เติมอะไรได้บ้างอะคะพี่ไอ
เติมรู้สึกว่าได้สูงสุด E20 นะสำหรับตัว
E20 ก็ได้ด้วยนะ
Gen 8 ใช่ตัว Gen 8 นะ
อ่ะลูกค้าท่านใด
เป็นน้ำมันเบนซิน ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,400
เครื่องนั้นอ๋อนี่แหละความต่างแหละ คันนี้ 2004 Camry เมื่อสักครู่
2,000 นะครับ
2,000
2,000
ตัวท็อปทั้งคู่เลย
ใช่ ดูจากโครงสร้างด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นของ Accord ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ
ค่ะ
มันเหมือนลึกกว่า
อืม
ถ้าในห้องเก็บของนะลึกกว่าแต่ว่า ตื้นกว่างงปะ
<laughs> เขาเรียกกว้างกว่า
กว้างกว่าข้างในอ่ะมันลึกกว่า
กว้างกว่า
แต่ว่าความสูงตรงเนี้ย
อ่า
มันตื้นกว่าของ Camry มันจะเก็บของสูงกว่าได้อ่ะถ้าในมุมมองของความสูงนะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนั้นเพราะว่าตัว Accord เนี่ยยางอะไหล่ตัวห้องเก็บยางอะไหล่ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่
อืม
นะมันค่อนข้างใหญ่เป็นล้อแม็กเหมือนกัน
ค่ะ
นะสำหรับยางอะไหล่ไม่ใช่กระทะนะตัว Camry ก็เป็นล้อแม็ก ตัว Camry ก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่มีใครแพ้ใครอ่ะไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะ
ไม่ยอมแพ้ล่ะ มวยแบบ
มวยถูกคู่
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลย
อ่ะรถครอบครัวล่ะคะพี่ไอเรามาดูกันยังรถครอบครัว
มาดูร ถครอบครัวไซส์เล็กกันก่อนละกัน
มินิแวนหน่อย
นะครับตัวนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ติดจองไหม
ไม่เอ้ยติด
ติดจอง
ติดจองแต่เรามีคันที่ไม่ติดก็มีสีแดง
อ๋อโอเคนะครับสีแดงรู้สึกว่าจะจอดอยู่ด้านหลัง
ใช
นะครับก็คันนี้เนี่ย
่
ก็คือ Suzuki Ertiga นั่นแหละ นะครับเป็นตัว 1.4 GL
ค่ะ
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะรถครอบครัวขนาดเล็กเครื่อง 1,400นะฮะ
อ่า
เครื่อง 1,400
สวัสดีพี่จิตตานะคะ
นะครับเป็นรถปี
สวัสดี
2016 นะฮะไมล์ 96,000 เท่านั้นเองราคาเบาๆด้วย
ค่ะ อืมราคาเท่าไหร่คะ
349,000
โอ้ยผ่อนเท่าไหร่อ่ะไม่ถึง7,000
ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้อ้าวใครล็อกอ่ะ
อ่าผ่อนถูกด้วย
<laughs> เขาล็อกอ่ะ
เขาล็อกเหรอ
เขาล็อกอ่ะ
อ่างั้นเราก็ดูขยับไซส์เลยดีกว่าเจ็ดครอบครัวแบบใครเอ้ยเจ็ดครอบครัวว่ะโอ้โห ครอบครัวเยอะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบไซส์ big big กันเลยตอนนี้
ใช่ นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Honda CRV นะครับ CRV เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ
ค่ะ
เครื่อง 1.6 นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับไมล์ 85,000 สีขาวมุกตัวท็อปสุด
เหมือน
นะครับ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 999,000 บาท นะสำหรับ Honda CRV เนี่ยก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะการใช้งานที่ดีมาก
ค่ะ
ต้องบอกว่าดีมากเลยจริงๆนะเพราะว่ารถเนี่ย
อืม
body ใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับความแรงหรือว่า option นะครับต่างๆเนี่ยคันนี้ เทียบเท่ากับ Fortuner ได้เลย
อ
นะแต่ว่ามันจะเป็นรถคนละสไตล์ไง
ืม อืม
ตัวนี้มันเป็น SUV
ค่ะ
ขนาดกลางนะ แต่ Fortuner มันเป็น
อ่า
PPV เนาะเป็นรถขนาดใหญ่นะ
อ่าฮะ
แต่ว่าออปชันไม่แพ้กันนะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันนะครับ
body มันก็จะเล็กลงมาหน่อย
ของ Honda เนี่ยเขาจะทำเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ
อ่า
นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า เป็นแฟนคลับของ Honda มาสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกดูหรูหรา
อืม
นะครับ แล้วก็ทันสมัยเลย
อืม
นะครับ เหมาะกับวัยรุ่นนะฮะส่วนมากเหมือนแบบเขาทำใจแบบสไตล์วัยรุ่นนิดนึง
เอาใจทรงสปอร์ตวัยรุ่น
เอาใจทรงสปอร์ต
พี่โกอาร์มถามว่ามีรถตู้ไหมครับ
มีครับผมพี่ก่ออาร์มรถตู้เต็มเลยนะฮะตอนนี้ นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
นะทั้งเกียร์ออโต้
เติมสต็อกไม่หยุดไม่หย่อนเลยพี่โกอาร์มสนใจทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะพี่นะหรือไม่เดี๋ยวรีวิวคันนี้จบเดี๋ยวพาไปชมรถตู้กัน
ทั้งเกียร์ธรรมดา อย่างคันนี้เนี่ยเรื่องออปชั่นเนี่ยมันครบแล้วไม่ต้องพูดเลย
ค่ะ
คือครบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าไฟฟ้านะเป็นเบาะหน้าคู่เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังแอร์แบ็ก7ใบนะครับ ดีไซน์ด้านในเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะ มันจะแบบเป็นลายไม้อีกแบบหนึ่งที่แบบว่าที่เราจะไม่ค่อยเห็นอ่ะ แล้วก็
บอกเขาค่อนข้างที่จะแปลกตาสักนิดนึงเนาะ
เกียร์เนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่าหัวเกียร์ให้จับด้วยนะ
เป็นปุ่มกดเอา
เป็นปุ่มกดนะคันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับปุ่มกดนะครับ ก็เรียนรู้กันนิดนึง นะสำหรับคันนี้นะแปลกใหม่ดีนะครับโหมด Eco นะครับ
<laughs> ค่ะ
เบรกมือไฟฟ้านะครับ หน้าจอเนี่ย Android Touch Screen ทั้งหมดแล้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธพวงมาลัย
อืม
multi นะครับ มี cruise control paddle shift ครบเลยนะ ต้องบอกว่าครบเลยจริงๆออโต้ทั้งคันนะครับ
ออโต้ทั้งคันเรียกได้ว่าโอ้โห
แม้แต่ฝาท้ายเนี่ยก็เป็นออโต้นะ
ค่ะ
แม้แต่ฝาท้ายเนี่ยก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับ
อ่ะลองเปิดสิ
นี่เห็นไหมบอกแล้วไม่แพ้ฟอร์จูนเลย
ว้า
นะ เป็นฝาท้ายออโต้ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วย
ค่ะ
ขับเคลื่อน4ล้อแบบออโต้เลยนะ มีเบาะหลังแถวที่3นะครับ นี่เห็นไหม เบาะหลังแถวที่3นะครับ
โอ้เวลาเขาพับเก็บเขาก็พับเก็บได้แนวราบอยู่นะ
พับเก็บง่ายนะครับพับเก็บง่าย
บางคนลูกค้าบางท่านเขาไม่ชอบ Fortuner ตรงที่ว่ามันเอาขึ้นไปแขวนใช่ไหมพอขึ้นไปแขวนเขาจะดูรำคาญลูกตาลูกค้าแจ้งมาแบบนี้เนาะบางท่าน
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ประมาณนั้นนะครับ แล้วเวลา Fortuner เวลาขึ้นแขวนรถมันสะเทือนมันจะดังกึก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 
เออมันจะมีเสียงดัง
มันจะมีเสียงนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นเบาะแบบพับแนวระนาบแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะแน่น นะ ไม่มีเสียงเบาะด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากนะ
อืม
ก็เด็กเด็กน้อยนั่งอ่ะ
ขอให้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อยหรือว่าเป็นเด็กน้อยหน่อย
เด็กน้อยลูกหลานเนี่ยนั่งนะครับได้สบายเลยด้านหลังนะครับสำหรับตรงนี้นะ
จะได้นั่ง สบายๆค่ะ
ส่วนตรงกลางเนี่ยก็ให้ผู้สูงอายุนั่งแล้วกันเนาะเพราะว่าค่อนข้างกว้าง
อ่า แต่ก็มีแอร์ให้ทั่วถึงนะนั่งหลังก็ไม่ต้องห่วงเลย
ดูนะฮะแอร์เนี่ยมันมี2ตู้นะครับแอร์ตัวนี้ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่า4มุมเลยนะ เจาะจงคนนั่งได้เลยนะ ทุกคนคือได้รับแอร์ทุกคนจริงๆ
ค่ะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับกันเองเลยนะ ใครนั่งตรงไหนปรับตำแหน่งให้พอใจตนเองได้เลย อันนี้
ถูกต้อง
มีเขาเรียกอะไรนะกัน
กันหนีบเหรอ
ใช่กันหนีบมีไหมพี่
มีนะ
ลองไหม
ไม่ลอง
<laughs>
กลัวนะฮะ
เอ้าก็มันมีกันน่ะ
กันนะ
ทำไมมันไม่กันน่ะ
ไม่กัน
แวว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  ไปดูรถตู้ต่อ
จบแล้ว
นะพี่
<laughs> รถตู้ไปไม่ถึง
ทำไมอะคะ
สัญญาณไม่ถึง
เอาจริงเหรอ
นะฮะเนี่ยสะดุดแล้วเนี่ยมั้งเนี่ยภาพเนี่ย
อุ้ยพี่
ผ่อนเท่าไหร่หมายถึงคันไหนเอ่ยนะคะคุณพี่นฤมลนะครับดูคันไหนไว้เอ่ยนะครับถามได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนรถกระบะนะครับรถกระบะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายรุ่นหลายแบรนด์นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแคป4ประตูหัวเดี่ยว
อ่า
นะครับแบรนด์หลักๆเลยนะครับ Isuzu
อ่าฮะ
Toyota เนี่ยของเราเยอะมาก
โตโยต้าเยอะแล้วก็รถประเภทแบบทำมาหากินรถคอกตู้ทึบ
นะ Mitsubishi นี่ สัน
มีหมดเลย
มีนะฮะมีนะฮะฟอร์ดเราก็มีนะครับลองสอบถามกันเข้ามานะครับ
CRV ผ่อนเท่าไหร่คะ
CRV ถ้าออกแบบฟรีๆเลยนะ
ฟรีดาว
ฟรีดาวฟรีค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างอ่ะคือให้เราจัดยอดรวมเข้าไปทั้งหมดเนี่ย
20,000
ประมาณนั้น
20,000ไม่เกินนี้
ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 20,000 บาทนะครับถ้าออกแบบฟรีนะแบบว่าพี่ไม่ใช้ตังค์เลยนะ
ฟรีดาว 20,000 ใช่ แต่ถ้าพี่มีดาวก็ลดหลั่นกันไปนะคะแสนละ2,000คิดง่ายๆเลย
โดยประมาณนั้นนะครับพี่นฤมลนะครับ
ค่ะ
มาดูกระบะกันนะครับมาดูคันนี้กันก่อน นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ย นะครับ4 ประตูตัวเตี้ยปี
อืมโอ้โห
2017 นะครับไมล์อยู่ที่
อุ๊ย
62,000 โลเอง
คันนี้ไม่น้อยมากอะพี่ไอ
ราคา 495,000 บาทเท่านั้น
ราคาดีด้วยไม่น้อยโหลูกค้ารถไม่น้อยๆอย่างนี้ต้องรีบเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม นะฮะเป็น4ประตูตัวเตี้ยหายากนะ
ใช่
4ประตูตัวเตี้ยตอนนี้หายากนะครับจริงๆเนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตเนี่ยที่จอดอยู่เนี่ยจะเป็น4ประตูตัวสูงซะส่วนใหญ่
ตัวสูงมีหลังคาแคลิบอยบ้าง
ประมาณนั้นนะครับ
แต่คันนี้ไม่มีหลังคาแคลิบอยนะคะ
นะแล้วก็รถส่วนใหญ่ของเราเนี่ยที่เป็นแบรนด์โตโยต้าเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นรถ หน่วยงาน
อืม
นะที่ปลดระวางมานะครับที่ปลดระวางมานะครับตามรอบปีของเขาเนาะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
ว่ารถเนี่ยประวัติศูนย์ตรงแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับสามารถตรวจเช็คได้ประวัติรถเนี่ยตรวจ